คุณรู้ไหมครับ ค่านอนโรงพยาบาลเอกชนปัจจุบันราคาเท่าไหร่ ล่าสุดผมเพิ่งไปนอนโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณมา ค่าห้อง VIP ที่คืนละ 17,000 บาท ถ้าเกิดผมไม่มีประกัน ผมต้องออกเงินเองแล้วครับ นี่ยังไม่รวมค่าหมอค่าโรงพยาบาลเข้าไป 1 คืนตกเฉลี่ยที่คืนละ 7-8 หมื่นบาทเลยนะฮะสำหรับการนอนระดับ VIP First Class โรงพยาบาล Hospital ของบำรุงราษฎร์หรือว่าของศิริราชปิยการุณ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะวางแผนให้คุณมี First Class Medical Care ที่คุณไม่ต้องพึ่งสิทธิ์แม้กระทั่งตัวผมเองเป็นราชการ ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับกับโรงพยาบาลราชการ ผมก็เลยบอกตัวเองว่าเราอยากจะได้รับการรักษาที่ดี พยาบาลที่น่ารัก บรรยากาศที่ไม่ทำให้เราป่วยไปมากกว่าเดิม คุณคือคนหนึ่งที่รักตัวเองนะครับ การเริ่มต้นวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือรักตัวเองก่อน แล้วก็ส่งความรักให้กับครอบครัวลูก สามีภรรยา หรือพ่อแม่ของคุณนะครับในครอบครัวต่อไป เริ่มต้นจากการรักตัวเอง วางแผนรักษาพยาบาลสุขภาพให้ตัวเอง กับประกันระดับ First Class ที่นำไปลงทุนและได้ผลตอบแทน ลูกค้าของผมได้ผลตอบแทนทุกๆ ปี ไม่เคยมีใครขาดทุนในพอร์ต นอกจากการรักษาพยาบาลแล้วเงินก็เติบโตไป ใครที่อยากวางแผนรักษาประกันสุขภาพ สามารถทักมาวางแผนกันได้ ผมแนะนำให้ฟรีแล้วก็พร้อมที่จะแนะนำทุกคน ให้ทุกคนมีหลักประกันที่ดูแลตัวเองไปจนตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ